จังหวะมอยาวเป็นคนว่า เอาแม่ไรจังหวะมอยาวไม่ใช่ยังหูนะ ยาวไม่จังหวะมอยาว ปูตรงสังฆาปฏิฐานว่ามาหนิสิบปีแล้ว ไม่ได้ก็ขอไม่ยังเปิดไม่ได้ให้ลูกหลานห้าสิบสาม ขออนุญาตเด้อปู่สุเรศปู่สุวรรณปู่นนท์ไปเลย กับปู่มาแต่เมืองอุบลไม่ใช่ยังรู้จักซื้อสับ จักซื้อได้ไหน ก็เลยมาได้บอกซื้อแล้วก็ย้ามาจากโคราช ไม่ใช่ขอขอนมัสการนมัสเตเตโกติกินานอมาเวียงสามตนเจ้าละของเป็นพงพันต่างตนเจ้าละภูไทยสายพาต่างตนเจ้าละรักขอผู้ไทยก็ได้ได้ขอม้วนจะได้ผู้ไทยก็ได้จังขอขอบคุณขอบคุณเด้อ อันนี้พงพันตามตนเจ้าละผู้ไทยทุกร่างทุกสังขารที่ลูกที่หลานมุ่งว่าพาตามตนเจ้าละบุญวันนี้ให้ทิพลองมันอีกสิบปีละให้พระตามตนเจ้าละพอสุริยะพาตามตนเจ้าองค์การปฏิทินผู้ใหญ่เปิดเพลา ก็ไม่ได้ดีใจหลายหลายเห็นลูกเห็นหลานมาทุกสายบุญ ขอขอบคุณขอบคุณ ที่มาพาตามตนเจ้าเดี๋ยวนี้เพิ่นกระตั้งเพลาพาตามตนเจ้าเดี๋ยวทุกคนนึกสิ่งใดพระเจ้าที่ใดหมายสิ่งใดพระเจ้าที่มาเด้อทุกผู้ทุกคน ให้เจริญเด้อผู้สวัสดิ์ผู้เลศเกินเป็นไงพระตามตนเจ้าและสกลนครเราแต่ไม่ที่พระตามตนเจ้าบ่น้อยใจแค่พระตามตนเจ้าเลย เจริญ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 ด้วยสายบุญสายกุศลที่เจ้าสร้างคือไม่ที่สร้างคือกันบุญที่สร้างตนเจ้าระบบส่งผู้สวัสดิ์พระตามตนเจ้าระบบซอยเมื่อยกพระตามตนเจ้าเครื่องสักการะขึ้นไปพระตามตนเจ้าพระราชใหญ่การที่ลาพระตามตนเจ้าพระเพิ่น เพิ่นเพิ่นขอจังหวะหมอยาวย่าขอให้รีบเลยมาว่าแต่ไม่รู้ยังไงเด้อจังหวะหมอยาวไม่อะไร อย่าฝ่าไปแม่ก็จะไปนั่นคือกันเจ้าจะฝ่าตัว มามันนี่ตามการเพลาแล้วถึงเพลาคืออ่านพูดนั่นว่าไปลูกแต่แม่เทศยังมาให้ไปเด้อมาซอยกันซะก่อนพอพอมันเปิดการเพลาแล้วมันนี่กุศลต่างบารมีแต่งมันงาเลยกุศลแสงท่านของท่านโตโนดาวส่วนเจ้าเราผู้ใดมาเอาความบุญมานี่ ขอน้ำมันสเตทุกรามทุกสังขารเจ้าปู่เจ้านาทุกหมู่ทุกคนเด้อทั้งลูกทั้งหลาน ท่านผิดพลาดไม่ผิดเบาผิดเบาพลาดขอขออภัยทุกผู้คนเด้อเอาเอาจังหวะหมอยาวให้เพิ่นก่อนเด้อจังหวะนั้น เอาเปิดเปิดเปิดเอาปู ปูทุเรนเปิด ไม่ผิดเป็นคนตอบ เปิดเพลา เปิดเพลารับบารมี
อันบักโฮลี่ลูกลาบักพินบักพิน เอาให้กูแด้ลูกไอ้ลำขอบกูนั่น โอ้ยเอาเยาะแก เชิญ ว่าไปสีสะเกตบุรีรัมย์เลย กะเนียงกะเนียง โอ้นากันกะเรียงกะระเมนเอา ถ้านั่งละกะนาวินทองต้นปูนากะระเมนผู้ใจโอ้ยขอรอเส้นกะรอ รอจึงให้เออ อารอให้เออ เชิดเชิดเชิด โอ้นาการละลากะระเมนผู้กำเสียงฟังกะระเมนจริงให้โอ้ฟ้าใหญ่กะระเมนโอ้ยขอรอโอ้จะบอก กะในให้เออ กะเนียงให้เออ เชิด เชิดเชิดเชิด โอ้นากันก็นากันกันผู้ใน ข้าไต้กะระแมนก่อนเจ้าทั้งผู้มันกะระแมนผู้มาเว้ยกะยาโอ้ไอ้นคร กะหน้าของไม่อากะหน้าของหายเออ เชิดเชิดเชิด เชิด อึด อึดอึดอึด โอ้ยโอ้ปะกะระแมนขาดา วักตากะทุเรศขา ไอ้กะเจ้ากะระแมนจิตใจเว้ยบอกกะหน้าของ ก่อนเจ้าให้อยู่ กะหน้าให้เออ
โอ้ยสั่งสมสัญญาเนาะดอกเนี่ยปู่เอ้ยย่าเอ้ย ท่านไปตามมาราก็ตามนะย่าเอ้ยน้องผู้ใหญ่ ออกสุริยานอเราเอาตนเจ้าดอกนะย่า ถ้ากินหอมแค่ผ้าตามพญาก็ได้เจ้าสูง ข้าวสีบัวตูสั่งจนเจ้าเราเบิ่งเด้อเจ้าค่ะเด้อ ลูกหลานมาตามขอพ่อตามก็ได้ว่าขอสั่งการก็ได้นอเราเอาตนเจ้า
ตัวนั้นฟาดมาได้ทั้งทั้งคน
อ่าออกมาได้ก็บักหลาเด้อ ออกมาได้เอาหัวน้ำตาลอาจะมาจบละงามจะไม่ย่างออกมาตามกำลังตามมาแต่งเนาะ ขอนมัสการทุกร่างทุกตนเด้อเจ้าค่ะเด้อผิดพลาดประการใดก็ขอขมัดขมาได้มีก็ได้ อ่าปู่สุเรนโตรัมสวานี่ ผู้ไทยจะให้ปู่สุวรรณรำ ขอน้ำตาลไม่ที่จะแม่นต่อเด้อ อาจารย์เชิญนางรำลูก นางรำทุกร่างทุกสถานทั้งปู่ทั้งย่า มารำผ้าตามตนเจ้าเหรอขอพร วันนี้ลูกหลานมาทุกทิศทุกทางดีใจมาตามตนเจ้าเหลือ ขอมาตามตนเจ้าเหลือถวาย นายสถานในที่บักบัว มาทำและหนอตนเจ้าสิบปีละ วันนี้ตามตนเจ้าเหลือสุขสม ตามใจคนหนอตนเจ้าเหลือบุญเนาะเจ้าค่ะเนาะ อ้าวปู่สุเรนร้องให้เพื่อนฟังหน่อยเพื่อนเอาผู้ไทยให้ปู่สุวรรณนำนะ อ่า จบ จบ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  จบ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  จบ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 
โซไปเบิ่งไทยสุดงามๆเลย
สมมักสมหมายเด้อทุกร่างทุกสถานมาวันนี้ก็ได้ โอ้ยดีใจเด้อเพิ่นว่า ว่าเราสังขารไม่สิ